อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Timberborn นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมใหม่ซึ่งกำลังจะวางจำหน่ายในเว็บ Steam เร็วๆนี้นะส่วนตัวเกมนะครับผมก็น่าจะวางจำหน่ายในช่วงเดือนเมษายนนะฮะหลักๆเกมก็จะเป็นเกมแนวบริหารจัดการสร้างเมืองเอาชีวิตรอดนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่เป็นการสร้างเมืองของเหล่ามนุษย์นะครับผมมันคือการสร้างเมืองของเหล่าครอบครัวบีเวอร์นั่นเองว้าวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกดที่ New Game กันเลยดีกว่าปั๊บนี่พอมาถึงจุดนี้นะครับผมรู้สึกว่าเขาจะให้เราเลือกในส่วนของสายพันธุ์ของบีเวอร์นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเล่นได้แค่สายพันธุ์เดียวนะเนื่องจากว่าอีกสองสายพันธุ์นะครับผมมันยังไม่ปลดล็อกนะโอเคครับผมผมเลือกตัวแรกแล้วกันแล้วก็แล้วก็ในโซนนี้นะครับผมเป็นการเลือกแผนที่ของตัวเกมนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาแผนที่ขนาดใหญ่หรือว่าจะเอาแผนที่ขนาดเล็กนะครับผมนี่สองร้อยห้าสิบหกคูณสองร้อยห้าสิบหกนี่ก็คือโอ้โหใหญ่มากๆเลยนะอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับผมเอ๊ะผมอยากจะได้แบบใหญ่ๆนะเพราะว่ามันจะได้แบบมีทรัพยากรให้เราฟาร์มเยอะๆนะเอาอันนี้ดีกว่านี่อันนี้น่าสนใจนะครับผมเป็นเกาะแก่งเป็น island นะครับผมกดที่ start เกมกันเลยปั๊บ อ่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับผมปั๊บก่อนอื่นกด pause เกมก่อนเลยเอ๊ะตัวนี้คืออะไรครับผมอันนี้คือเบอร์รี่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นพวกต้นไม้ต่างๆนะครับผมเฮ้ยนี่ดูสิครับผม อย่างจะน่ารักครับผมดูเลยพุงพุ้ยเลยโอ้โหนี่นั่งคาประตูบ้านเลยฮะเฮ้ยมีบีเวอร์ตัวน้อยๆด้วยนะฮะนี่เป็นบีเวอร์เด็กครับผมอายุแค่ห้าวันเท่านั้นนะส่วนเจ้าตัวนี้โอ้โหยี่สิบเอ็ดวันเคยังแก่เลยอันนี้เจ็ดวันนะครับผมดูดิเฮ้ยเกมน่ารักว่ะ ดูเลยครับผม <laughs> นั่งพุงพุ้ยเลยโอเคครับผมไหนดูซิว่าเราสามารถที่จะทำอะไรกับตัวเกมได้บ้างครับผมแอบตรงนี้เป็นทรัพยากรต่างๆนะครับผมอันนี้เป็น metal ใช่ไหมเราสามารถที่จะมาฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็โหน้ำเพียบเลยว่ะอันนี้ก็เป็น metal นะฮะนี่นะครับผมเราสามารถที่จะกดซูมเข้าซูมออกได้นะครับผมโดยการกดลูกกลิ้งเข้าออกแบบนี้นะแล้วก็หมุนมุมมองได้นะครับผมปราบดูเด็โอ้โห โลกอันกว้างใหญ่ของเจ้าบีเวอร์นะฮะมาก่อนอื่นครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะสร้างอะไรก่อนดีอ่าตรงนี้เป็นเบอร์รี่ใช่ไหมเป็นต้นไม้ผมว่าก่อนอื่นนะเราต้องตัดไม้ก่อนเลยครับผมเกมแนวนี้อ่าตอนนี้เรามีประชากรอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดคนนะครับผมผู้ใหญ่เจ็ดเด็กสี่นะครับผมแล้วนี่ก็จะเป็นตำแหน่งงานต่างๆนะครับผมมี lumberjack มีอะไรต่างๆนะแล้วก็เป็นไม้อ่าเป็น material ต่างๆนะครับผมแล้วก็มี food แล้วก็มีในส่วนของ water นะฮะมาก่อนอื่นเรามาตัดไม้ก่อนดีกว่าอ่าปุ๊บนี่อันนี้น่าจะเป็นที่เก็บไม้ใช่ไหมโอเคจัดไปหนึ่งที่นะครับผมเป็นที่เก็บไม้ปั๊บอ่าตอนนี้นะครับผมที่เก็บไม้ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก่อนอื่นก็ต้องสั่งให้ตัดไม้กันเลยปุ๊บนี่อ่าตัดตรงนี้ให้หมดเลยปั๊บฟาร์มให้เรียบแล้วก็มีในส่วนของเบอร์รี่ใช่ไหม เบอร์รี่ไหนไปหมดอาหารสิอ่าตรงนี้เป็นในส่วนของการเก็บเกี่ยวเบอร์รี่นะนี่เอาวางไว้ตรงนี้เลยกด R นะครับผมเป็นการหมุนนะครับผมสิ่งก่อสร้างแบบนี้โอ้เยี่ยมไปเลยนี่เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่านี่ถ้าสังเกตนะครับผมมันจะมีเส้นสีขาวๆเห็นไหมฮะอ่าเวลาเราเลื่อนไปปุ๊บนี่เราต้องทำให้เส้นสีขาวๆนะครับผมครอบคลุมบริเวณที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับผมอ่าเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันโชว์อ่าเรียบร้อยมาลุยกันเลยพวกเรานี่เห็นไหมครับผมเจ้าพวกบีเวอร์ออกไปตัดไม้กันใหญ่เลยเอ้ยพวกเราช่วยกันตัดไม้หน่อยเร็วตอนนี้เราต้องการทรัพยากรไม้แบบเยอะๆเลยนะส่วนเจ้าเด็กๆก็วิ่งเล่นกันนะครับผมเฮ้ยยังทำงานไม่ได้ก็วิ่งเล่นกันไปก่อนนี่เห็นปะวิ่งเดินกันดอกแดกดอกแดกเลยเฮ้ยโคตรจะน่ารักนี่คือครอบครัวบีเวอร์นะครับผมโอ้ยเอ้ยลุงอะแก่แล้วลุงไม่ขอทำงานได้ไหมขอนั่งขวางประตูแบบนี้ละกันนะ <laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะโอ้โคตรเท่เลยเกมนี้อ่าก่อนอื่นเราต้องหาทรัพยากรน้ำครับผมเอแหล่งน้ำเหรออันนี้เป็น water pump ใช่ไหมอ่า water pump นะครับผมรู้สึกว่าเราจะต้องเอาในส่วนของที่เป็นท่อใช่ไหมจุ่มลงไปในน้ำแบบนี้นะฮะนี่สังเกตได้มันจะมีแบบท่อน้ำอยู่นะครับผมเอปุ๊บหมุนมุมมองกันสิปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอา water pump นี่ครับจุ่มลงไปในน้ำแบบนี้เอ้ยเข้าท่าอ่าผมเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะปุ๊บเอาไว้หลังบ้านนะครับผมแบบนี้นะโอเคนี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ water pump จะได้แบบมีการฟาร์มน้ำดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้งานกันในหมู่บ้านของเรานะฮะอ่านี่พวกนี้ก็เก็บไม้กันไปก่อนเราสามารถที่จะกดเร่งความเร็วได้นะครับผมปุ๊บนี่มีถึงคูณเจ็ดเลยนะแต่ว่าบางทีมันก็จะเร็วไปหน่อยนะอ่าเดี๋ยวคิดอะไรไม่ทันนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการสร้างในส่วนของแปลงปลูกผักแล้วกันอ่าไหนดูซิมีอะไรบ้างครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นแครอทนะครับผมแครอทนี่น่าจะเป็นอาหารที่สามารถที่จะกินได้เลยนะฮะแล้วก็ potato พวกนี้ก็น่าจะต้องเอาไปแปรรูปก่อนนะครับผมอืมอันนี้เป็นข้าวนะครับผมอันนี้ต้องแปรรูปก่อนนะครับผมเอาไปเป็นแป้งก่อนแล้วก็เอามาทำเป็นขนมปังนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะปลูกอ่าเน้นแครอทกันแล้วกันนะผมในช่วงแรกนะฮะมาช่วงแรกๆแล้วก็เน้นแครอทไปก่อนแล้วกันแบบรัวๆนี่ตรงนี้เราจะปลูกแครอทแบบเยอะๆเลยปุ๊บนี่อย่างนี้เลยฮะแล้วก็ต้องสร้างในส่วนของฟาร์มด้วยนะถ้าหากว่าไม่มีฟาร์มนะครับผมมันก็จะไม่มีคนเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เรานะครับผมไม่มีคนปลูกข้าวให้เรานั่นเองเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันโชะนี่ตรงนี้คือฟาร์ม เอ๊รู้สึกว่าตอนนี้จะมืดแล้วนะ มืดเลยนะครับผม ไหนดูซิว่าตอนคืนมันจะทำอะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา พวกเราจะไปนอนตรงไหนกันดีมืดๆแบบนี้ เฮ้ยพอถึงเวลากลางคืนมันก็ไม่ทำงานนะครับผมมันจะเดินไปเดินมานะฮะ เอ๊ ผมว่านะครับผมมันจะต้องมีอะไรแบบที่แบบ relax relax มากนะครับผมในช่วงเวลาการเลิกงานนี่ไงมันนอนหลับกันเห็นไหม เฮ้ยนอนกันคุดคู้น่ารักเชียวเฮ้ยถึงเวลานอนแล้วไหนดูซิคลิกดิเฮ้ยมีเสียงโกนด้วยเห็นไหมเท่จริงๆครับผม <laughs> โอเคก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนของอาแหล่งบันเทิงเริงใจดีกว่านี่ดีกว่าครับผมอันนี้ก็จะช่วยในการอาเขาเรียกโซเชียลนะครับผมคล้ายๆกับจะทำให้แบบคนในหมู่บ้านนะครับผมมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความสุขนะครับผมอ่าจัดไปครับผมมันคือกองไฟนั่นเองนี่เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ฮะกลางหมู่บ้านเลยตอนนี้รู้สึกว่าผมต้องการเร่งสิ่งก่อสร้างให้เร็วขึ้นนะครับผม เรามีในส่วนของพนักงานก่อสร้างอยู่ประมาณสองคน มีคนงานว่างงานอยู่สองคน โอเคงั้นผมเพิ่มอีกสองคนแล้วกัน โอเค จะได้แบบสร้างได้เร็วมากขึ้นนะ นี่ลุยลุยลุยครับผม แล้วคนตัดไม้เท่าไหร่ คนตัดไม้สองคน คนเก็บเกี่ยวมีอยู่คนเดียวนะฮะ อ่า ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ไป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  นี่ เอาละครับผม กดเร่งความเร็วดีกว่า โชว์ นี่จะได้สร้างกันแบบเร็วๆนะ ไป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 นี่พวกเราช่วยกันทำงานหน่อยเร็ว นี่นะฮะ อ่า เยี่ยมไปเลย นี่สังเกตได้นะครับผม เวลามีคนหิวน้ำนะฮะ เดี๋ยวมันจะเดินมากินที่นี่เองนะครับผม อ่า ปุ๊บ ไอ้นี่หิวน้ำเหรอ โอ้ย ฉันหิวน้ำเหลือเกิน อ่า เวลาหิวน้ำก็มากินที่นี่ได้นะ อ๋อ นี่ไง water มี water อยู่ที่หกนะฮะ โอเค นี่นี่ก็แบกของมา อ่า เรามีอาหารกินค่อนข้างที่จะเยอะนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนปุ๊บ กด pause เกมก่อนนะฮะ ตอนนี้เรามีคนปลูกผักไหม ไม่มีคนปลูกผักนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มคนปลูกผัก สองคนแล้วกันนะ แล้วก็ลดจำนวนในส่วนของคนงานก่อสร้างลงนะฮะ อ่า เอาคนงานก่อสร้างสองคนก็พอ แล้วก็คนปลูกผักสองคนนะครับ ผมไม่ต้องการคนปลูกผักเยอะนะฮะ จัดไป อ่า นี่ใครที่หิวน้ำก็จะเดินมากินน้ำตรงนี้นะ เห็นไหม เฮ้ย โคตรเจ๋งครับผม อ่า ตรงนี้เป็นบันไดว่ะ เราสามารถที่จะขึ้นมาฟาร์มไม้ตรงนี้ได้ด้วยนะ เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องตัดตรงนี้ให้หมดก่อน อ่า ต่อไปนะครับผม เรามีคนงานคนว่างงานมา ไม่มีคนว่างงานนะฮะ นี่เห็นไหม เริ่มมาปลูกผักกันแล้ว เยี่ยมไปเลย อ่า ดูเดี๋ยว โอ้โห แบบครับ เดินกันด็อกแดกด็อกแดก เฮ้ย น่ารักดีว่ะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่า ในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของถังเก็บกักน้ำนะครับผม เฮ้ย อันนี้เอาสัก เอาสัก เอาสักสองถังละกัน อ่า สองถังละกันนะ อ่า นี่ทำก่อนสองถัง โอเคครับผม มีส่วนไหนที่ยังสร้างไม่เสร็จอีกหรือเปล่า อ้าว ถึงเวลากลางคืนอีกแล้ว มืดอีกแล้วว่ะ กดเร่งเวลาหน่อยครับผม มันจะได้นอนกันเร็วๆนะ ปึ๊บ ตอนนี้ยังไม่มีบ้านให้อยู่กันนะทุกคน อ่า ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายกันไปก่อน อ่า ปึ๊บ อ่า ถึงเวลานอนแล้วฮะ ปึ๊บ โอเค นอนแล้วครับผม อ่า ผ่านไปอีกหนึ่งคืน นี่ฮะ นอนหลับปุ๋ยกันเลย <laughs> เออ โอเค นี่ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จครับผม อืม เขาต้องการไม้ครับ ไม้ก็อยู่นี่ไง เออ รู้ว่าคนตัดไม้น้อยไป คนตัดไม้น่าจะน้อยไปฮะ นี่ แบกไปละ แบกไปละ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ ก็เราต้องรอให้มีวีเวอร์เกิดใหม่ก่อนนะครับผม ถ้าเราไม่มีบีเวอร์เกิดใหม่ปุ๊บ มันก็ไม่สามารถที่จะตัดไม้เพิ่มได้นะ เฮ้ย หรือว่าเราจะแบ่ง นี่การเก็บเกี่ยวมีอยู่หนึ่งคน คนเดียวก็พอแล้วมั้งการเก็บเกี่ยวเบอร์รี่ฮะ เดี๋ยวเรารอในส่วนของแครอทละกัน ถ้าแครอทโตเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะมีอาหารเยอะนะฮะ อ่า ไม้น้อยว่ะ ไม้น้อยมากตอนนี้ อืม ไม้น้อยเหรอ เอาเพิ่มดีไหม อันนี้คนเก็บเกี่ยวสองคน นี่บีเวอร์เด็กมันมานั่งชุมนุมกันเห็นไหม อ่า เฮ้ยมีเสียงด้วย มีเสียงพูดด้วยนะฮะ <laughs> เห็นไหมมีเสียงพูดด้วย ตอนนี้ก็ถึงเวลากลางคืนแล้วนะนี่เห็นไหมว่าตกกลางคืนก็มานั่งชุมนุมกันอ่าพวกเรามานั่งรอบกองไฟกันดีกว่าแล้วก็มาพูดคุยกันนะว่าวันนี้เอ้ยพวกเราได้ทำอะไรกันไปบ้างเอ้ยนี่ครับผมเป็นไงนะตัวเล็กตัวน้อย มารอบกองไฟกันใหญ่เลย แท้อย่างเท่ครับผม ผมว่าเราต้องมีคนตัดไม้เพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะสิ่งก่อสร้างเราเหมือนกับว่าไม้มันไม่พอฮะตอนนี้ใช่ไหม เออต้องค่อยๆทำไปนะ เฮ้ยนี่รู้สึกว่าตอนนี้มีบีเวอร์โตใช่ไหมเนี่ยอ๋อมีบีเวอร์โตครับผมตัวใหม่โอเคงั้นเพราะฉะนั้นเราสั่งให้เขาไปตัดไม้เพิ่มเติมได้นะอ่าสร้างในส่วนของโรงตัดไม้เพิ่มนะครับผม lumberjack ตรงนี้ปุ๊บแต่ว่าผมจะสร้างตรงนี้เว้ยนี่เอามาแบบ ข้างบนนี้เลย ปั๊บมันจะได้มาตัดไม้ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดคำสั่งให้เขามาตัดไม้แถวนี้นี่เอาให้หมดเลยตรงนี้ตัดไปให้เตียนนี่เอาให้เฮี้ยนเต้ไปเลยครับ ตัดให้หมดทั้งป่าแถบนี้ เอาให้หมดไม่ต้องให้เหลือ นี่สังเกตนะครับผมมันจะมีคนตักน้ำมาใส่ถังด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นถังน้ำที่ใช้สำหรับในการสำรองน้ำสำหรับหน้าแล้งอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคปุ๊บมีแค่สองถังอันนี้สร้างหรือยังอันนี้ยังไม่สร้างว่ะ รอก่อนรอก่อนครับผม โอเคครับผมในส่วนของ lumberjack ตรงนี้นะครับผมมีคนงานประจำแล้วหนึ่งคนนะแล้วก็มีเด็กโตเพิ่มอีกหนึ่งคนเด็กโตอีกหนึ่งคนผมว่าเราให้เขาไปทำในส่วนของศูนย์วิจัยดีกว่าตรงนี้ฮะปุ๊บตรงนี้ก็เป็นศูนย์วิจัยอ่าศูนย์วิจัยเราเอาวางไว้ข้างๆบ้านตรงนี้ดีกว่า นี่น่าจะได้นะฮะเอ๊ะหรือว่าวางไว้ตรงนี้ดีวางไว้ตรงนี้ดีกว่าอ่า นี่เราจะใช้พื้นที่ให้แบบ ใช้สอยได้มากที่สุดนะฮะโอเคตรงนี้เป็นศูนย์วิจัยแล้วกันแล้วก็ไม้ตรงนี้รู้สึกว่าจะเริ่มหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะปิดในส่วนของอ่า lumberjack ส่วนนี้ปิดไปแล้วก็สร้างอันใหม่ดีไหมเอ้ยแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้เดเพิ่มตรงนี้ปุ๊บเป็นสองคนโอเคตรงนี้เพิ่มแล้วนะฮะเพิ่มโดยอัตโนมัติเราก็เอา lumberjack อันใหม่นะครับผม แปะไว้ตรงนี้ดีกว่าเป็นสองอันเลยปุ๊บนั่นแหละอ่าเป็นการเคลื่อนย้ายคนงานจากตรงนี้นะครับผมเอามาใส่ตรงนี้แทนนะฮะมันจะได้แบบเก็บไม้ได้มากขึ้นด้วยนะศูนย์วิจัยเสร็จแล้วตอนนี้ศูนย์วิจัยของเราก็เริ่มทำงานแล้วนะครับผมเราก็จะเอาค่าวิจัยนะครับผมไปวิจัยแบบสิ่งก่อสร้างใหม่ๆตอนนี้ผมอยากได้ในส่วนของอ่าปุ๊บอะไรดีนะ บันไดครับผมใช้ค่าพอวิจัยประมาณเจ็ดสิบนะฮะเอ้ยอันนี้น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เราจะสร้างอะไรกันต่อดีฮะอ่าอันนี้ดีปะอันนี้เป็น forester นะครับผมอืมอันนี้เป็นเฮ้ย carpenter อันนี้เราสามารถที่จะผลิตในส่วนของไม้แผ่นได้นะอันนี้น่าสนใจว่ะเอา carpenter ดีกว่าปั๊บนี่เราจะวางไว้ตรงริมน้ำแล้วกันนะในส่วนนี้อ่ากดหมุนมุมมองแบบนี้เลย อ่าอย่างนี้ได้ไหมอันนี้ก็จะใช้สำหรับในการแปรรูปไม้นะครับผมนี่เห็นไหมอ่ารอการสร้างก่อน ปึ๊บมีคนงานสองคนใช่ไหมเดี๋ยวเราให้มาอยู่ตรงนี้แทนนะฮะตรงนี้คนงานเต็มยังอ่าเฮ้ยเริ่มมืดแล้วศูนย์วิจัยตอนนี้เราได้ค่าพอวิจัยอยู่ที่หกนะฮะ น้ำก็มีอยู่สองถังนะครับผม อ่าเสร็จแล้วหรือยังโรงแปรรูปไม้ฉันต้องการไม้แผ่น มาละมาละ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผมนี่ฮะโอ้โหเปอร์เซ็นต์ขึ้นละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้เรามีน้ำอยู่ประมาณสองถังนะครับผมที่กักเก็บเอาไว้นะ มารอครับผมรอ รอตรงนี้เสร็จก่อน เอ๊ะมันต้องใช้อะไรบ้างครับผม รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ในส่วนของพลังงานด้วยนะ พลังงานเราต้องใช้เป็นพลังงานน้ำบ่อยเพราะว่าบ้านเราอยู่ริมน้ำใช่ไหมนี่ไง นี่ไงครับผมนี่ นี่เป็น water well นะครับผมปุ๊บเอาติดตั้งไว้ตรงนี้เลยปั๊บได้ไหม ตรงนี้วางได้ไหมอ่ะตรงนี้วางได้นี่ปุ๊บอ่าแล้วก็ทำในส่วนของคล้ายๆกับเป็นฟันเฟืองนะฮะ นี่ลากจากตรงนี้เชื่อมเข้าไปในโรงตัดไม้อีกทีนึงอ่าเห็นไหมครับผมมันบอกว่ามันไม่มีพลังงานนะนี่เราจะใช้พลังงานไม้นะครับผมโดยการปั่นนะครับผมปั่นแล้วก็ทำให้เครื่องจักรของโรงตัดไม้นะครับผมทำงานนะตรงนี้มีคนงานยังมีคนงานแล้วหนึ่งคนตอนนี้มีคนงานว่างงานหนึ่งคนโอเคฮะคนงานว่างงานอีกหนึ่งคนเราให้ไปตัดไม้ดีไหมไปเพิ่มตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับผมขาดอะไรครับตอนนี้ตรงนี้มันใช้งานไม่ได้แบบงั้นเรากดลบทิ้งไปเลยกันอ่ะไม่เป็นไรปุ๊บลบทิ้งไปเลย อ่าผมว่ามันน่าจะอยู่ในอาณาเขตการทำงานเดียวกันอ่ะมันก็เลยแบบไม่ทำงานนะฮะเราอาจจะต้องเอาไปตั้งไว้ข้างบนแบบนี้หรือเปล่าเออเฮ้ยเอาไปตั้งไว้ข้างบนดีกว่าปุ๊บมันจะได้แบบไม่แย่งกันทำงานนะปุ๊บปุ๊บ นี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นอาณาเขตอยู่แถวนี้ใช่ไหม น่าจะได้นะปุ๊บอันนี้ก็ตัดอยู่แถวนี้ อืมปุ๊บ อันนี้ก็ตัดอยู่ตรงนี้ อ่ะโอเคครับผมไปสร้างอยู่ด้านบนแล้วกันตรงนี้ผมเห็นมีบันไดอยู่นะเฮ้ยมืดอีกแล้วแป๊บๆมืดอีกแล้วเกมนี้อ่ะกดเร่งความเร็วนะครับปึ๊บเฮ้ยนี่แครอทออกผลผลิตแล้วเยี่ยมไปเลย โอ้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะเนี่ยโอเคครับผมเราจะได้มีอาหารกินแบบเยอะๆเลยนะ นี่แครอทเพียบเลย แล้วก็เฮ้ยผมปลูกเพิ่มดีกว่าวะปลูกเพิ่มดีกว่าผมรู้สึกว่าเราต้องมีอาหารไว้กินนะฮะอ่ะงั้นผมปลูกตรงนี้แล้วกันอีกแปลงหนึ่งใหญ่ๆเลยนะฮะตรงนี้เป็นถนนโอเค นั่นแหละครับผมคือแครอทในเกมนี้นะครับผมมันสามารถที่จะกินได้เลยไงมันไม่ต้องเอาไปแปรรูปนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะปลูกแครอทแบบเยอะๆเลยนะฮะเอ๊มีคนงานว่างงานหนึ่งคนนะครับผม ไหนใครว่างงาน เฮ้ยไม่มีใครมาสร้างอะไรตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ไม่มีคนมาสร้างเลยฮะ ผมว่ามันน่าจะอยู่นอกอาณาเขตของอ่าโรงก่อสร้างครับผมมันเลยไม่ไปสร้างไงเห็นปะ มันอยู่นอกอาณาเขตอ๋ออย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นเราลื้อทิ้งดีกว่า ปั๊บอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ไงมันจะมีเส้นอาณาเขตในการก่อสร้างอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องวางสิ่งก่อสร้างนะครับผมให้อยู่ในอาณาเขตตรงนี้นะฮะอ่าปุ๊บเอาใหม่นะฮะนี่อ่า lumberjack อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยอ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยน่าจะอยู่ในอาณาเขตปุ๊บ โอเค นี่ตรงนี้เสร็จแล้วยังเนี่ยในส่วนของอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่านี่ครับผมเครื่องปั่นมาแล้วฮะ ปึ๊บ เฮ้อันนี้มีคนงานแล้วใช่ไหมมีคนงานหนึ่งคนแปรรูปไม้ อ่าปุ๊บอันนี้มีอยู่สองคนมาผมจะเริ่มสร้างในส่วนของถนนแล้วนะอ่าถนนปุ๊บเราจะเอาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนปั๊บลากมาตรงนี้ปุ๊บหลังบ้าน ปุ๊บมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็มาตรงนี้ นี่อันนี้เป็นถนนโอเค เป็นถนนมานี่ฮะปึ๊บ ปึ๊บ ที่จริงตรงนี้ผมต้องลบออกแต่เนี่ยเออต้องลบออกครับผมมันไม่เท่ต้องลบออกเนี่ย เนี่ยในส่วนนี้ลบได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ถนนใส่เข้าไปแทนนะฮะเอ้ยลบไม่ได้ครับผม ปลูกแล้วปลูกเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอให้มันโตก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยนี่นะฮะแล้วก็ลบอีกทีหนึ่งอ่านี่ก็ตรงนี้ปลูกแครอทได้นิดนึงฮะทดแทน นั่นแหละฮะอ่าเป็นถนน เชื่อมต่อกันแบบนี้อ่านี่คือสวนแครอทของเราโอเคแล้วก็เราจะทำการกักตุนน้ำเพิ่มด้วยนะครับผมทำแท้งน้ำเพิ่มเอ๊ะเรามีค่า point เท่าไหร่ค่า point หกสิบนะฮะอ่าปุ๊บเราจะทำแท้งน้ำเพิ่ม ปุ๊บปุ๊บนั่นแหละครับ นั่นแหละครับนี่ทำแท้งน้ำเพิ่มอีกสามอันนะฮะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ยามแล้งนะครับผมนี่ประมาณนี้ โอเค โรงงานนี้ผลิตแล้วหรือยัง อ่านี่ไงฟันเฟืองเห็นไหมฟันเฟืองก็จะต่อเข้าไปในโรงงานแบบนี้ฮะ นี่เห็นไหมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการผลิตเกิดขึ้นนะอ๋อนี่ไงมีการผลิตแล้วนะครับผมนี่เราได้ไม้แผ่นประมาณสิบสี่แผ่นละโอเคทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะโอ้ปัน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  อ่ากดชะลอหน่อยได้โอ้โหรู้สึกว่าจะเร็วเหลือเกินเอ๊ะผมจะทำอะไรกันต่อเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ไม้ก็ อ่านี่มีคนงานหนึ่งคนโอเคครับผม นี่ตรงนี้สร้างได้เลยครับผมตอนแรกเราวางว่าตรงนี้มันอยู่นอกอาณาเขตการก่อสร้างตรงนี้เห็นไหม มันแหว่งไปช่วงหนึ่งเห็นไหมมันก็เลยไม่ยอมก่อสร้างให้เราอ่าตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างได้ละนี่ช่วยกันตัดไม้แบบรัวๆนั่นแหละครับอ่าเดี๋ยวเรารอให้ต้นไม้ตรงนี้นะครับผมขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาคนงานมาใส่ตรงนี้แทนนะฮะ ตอนนี้ค่าพอยวิจัยผมนะครับผมอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองแล้วนะอ่าผมจะวิจัยเรื่องเกี่ยวกับบันไดแล้วกันครับผมนี่บันได ปุ๊บเรียบร้อยถามว่าบันไดนี่มันมีประโยชน์อะไรครับผมมันสามารถที่จะอ่าสร้างสิ่งก่อสร้างแบบชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ได้ไงเกมนี้เราสามารถที่จะทำสิ่งก่อสร้างนะครับผมซ้อนกันแบบหลายๆชั้นได้นะอ่าปุ๊บแล้วก็เราจะสร้างบ้านแล้วนะเราจะเริ่มสร้างบ้านนะครับผม เอสร้างบ้านเอาตรงไหนดีวะ อ่าปุ๊บนี่ตรงนี้หลังหนึ่งวางได้ไหมเฮ้ยวางได้ว่ะ ตรงนี้วางได้ครับผมแต่ไม่วางผมจะเก็บเอาไว้วางอย่างอื่นแล้วกัน เราจะเอาบ้านแบบหลายๆชั้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าเอาตรงนี้ได้นี่หว่านี่บ้านมีหลายแบบนะครับผมนี่มีประตูแบบนี้เห็นป่ะปุ๊บเอาแบบให้เหมาะสมนะครับผมกับสิ่งก่อสร้างของเราเอาตรงนี้ด้วย ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็ อ๋อมันมีประตูซ้ายประตูขวาเห็นไหม ปุ๊บอ่าแล้วก็ซ้อนกันหลายๆอันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้าน อืมปุ๊บเอาสามหลังก็แล้วกันครับผมแล้วก็ทำเป็นถนนนะฮะเดินเข้าไปในบ้านด้วยปุ๊บอย่างนี้ อ่าโช อ่านี่เป็นถนนเข้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านของเรานะ ปุ๊บ โอเคทำอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ ปึ๊บเป็นไงล่ะ บ้านสามหลังฮะ นี่นี่คือหมู่บ้านที่แสนสงบสุขของเรานะฮะนี่เก็บแครอทกันใหญ่เลยโอ้โหทำไมมันตะมุ้งตะมิ้งจริงๆเกมนี้ อ่าเรารอก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะต้องรอก่อนรอให้บ้านตรงนี้เสร็จก่อนนะจะได้แบบมีที่อยู่กัน ตรงนี้เราสามารถที่จะทำถนนได้นะปึ๊บนี่ลัดมาตรงนี้โชว์แล้วก็ตีเข้าตรงนี้อ่าเป็นไงล่ะ เฮ้ยเราทำเป็นที่ชุมนุมอีกสักอันหนึ่งดีไหมเออนี่จะได้แบบมีที่ไว้คุยกันนะครับผมในเวลากลางคืนเลิกงาน นี่อีกสักอันแล้วกันปึ๊บ แบบนี้แล้วก็ทำเป็นถนนตัดมาฮะ โชว์อ่ะเยี่ยมแล้วก็ทำเป็นถนนเส้นนี้ ตัดมา ปึ๊บ มาตรงนี้ โชว์ ปึ๊บเข้าเส้นนี้นั่นแหละครับ นี่นะครับผมเวลามีถนนนะครับผมมันจะทำให้แบบการเคลื่อนที่นะครับผมของเจ้าบีเวอร์นะครับผมมันเร็วขึ้นนะอ่าดีกว่าเดินบนพื้นหญ้านะครับผมอ่าตอนนี้บ้านผมเสร็จแล้วนะครับผมหนึ่งหลังรู้สึกว่าบ้านหลังนึงจะอยู่ได้ประมาณสามคนนะครับผมก็คือผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งคนนะฮะน่าจะมีส่วนในการช่วยการผลิตประชากรเนี่ยนะเอ้ยดีนี่ไงมีประชากรเพิ่มหนึ่งคนละเยี่ยมไปเลยอ่ารอกันต่อไปนะครับผมรอให้หลังอื่นเสร็จก่อนเอ้ยพรุ่งนี้ไม่มีบ้านก็นอนกลางดินกินกลางทรายไปก่อนนะ <laughs> นอนคุดคู้กันใหญ่เลยอ่า ต่อไปนะครับผมผมจะสร้างในส่วนของบันไดนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้มันจะมีช่วงหน้าแล้งด้วยนะฮะเวลาหน้าแล้งเมื่อไหร่ปุ๊บน้ำมันจะแบบแห้งเหือดนะครับผมแล้วมันก็จะมีแบบแหล่งน้ำค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำบันไดนะฮะลงไปแบบนี้ปุ๊บ อ่าโอเคครับผมลงไปด้านล่างนะฮะเพื่อที่จะไปเก็บน้ำตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นส่วนที่ลึกที่สุดของตัวเกมนะฮะสังเกตได้อ่าเวลาน้ำแห้งปุ๊บมันก็จะมีส่วนนี้นะครับผมที่เราสามารถที่จะฟาร์มน้ำได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องทำบันไดลงไปเพื่อที่จะฟาร์มน้ำอ่าแล้วก็ผมอยากจะสร้างสะพานป่ะต้องมีสะพานแล้วนะเนี่ยอ่าสะพานต้องมีสะพานนะสะพานเชื่อมต่อตรงนี้ได้ไหม ปุ๊บเรามาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ มาเชื่อมกับตรงนี้ปุ๊บ อ่าอะไรอย่างนี้ดีกว่าโอเคครับผม นี่เลย ค่อยๆทำไปนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะมาเก็บเบอร์รี่ตรงนี้ฮะตรงนี้มีเบอร์รี่อยู่โหไม้ไม้เฮี้ยนเลย ไม้เฮี้ยนเลยเดี๋ยวดูซิว่า เก็บไม้หมดยังยังไม่หมดนะฮะให้เขาฟาร์มกันไป นี่ฟาร์มไปฟาร์มไปตอนนี้บ้านของผมก็เสร็จแล้วนะครับผมสามหลังเดี๋ยวผมจะทำเป็นบันไดขึ้นชั้นสองแล้วกันนะนี่แหละฮะสาเหตุที่ผมแบบวิจัยบันไดก่อนเนื่องจากว่าเราจะสามารถขึ้นไปบนชั้นสองได้ไงอ่าอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เป็น ขึ้นชั้นสองไปแล้วก็สร้างเป็นฐานนะครับผมนี่ ขึ้นมาแบบนี้อ่า มีฐานเสร็จก็ต้องมีบ้านเราสร้างบ้านชั้นสองได้ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง ปุ๊บตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งหลังนะเนี่ยอ่านี่ ปุ๊บนี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแบบหลายชั้นเลยนะโอเคครับผมจะได้แบบอยู่กันได้หลายๆคนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเราสามารถที่จะปลูกพืชชนิดอื่นได้หรือเปล่าอ่าปุ๊บอันนี้เป็นมันฝรั่งนะฮะแต่ว่ามันต้องมีในส่วนของอืมนี่ครับผมโรงย่างมันฝรั่งนะครับผมอีอันนี้ต้องทำว่ะอันนี้ต้องทำอันนี้สร้างได้เลยนะเนี่ยอ่าเราสร้างเตรียมเอาไว้ก่อนดีกว่าตรงนี้เอาไว้ย่างมันฝรั่งนะฮะปั๊บหนึ่งโรง แล้วก็ทำการปลูกมันฝรั่งนะฮะนี่เราจะปลูกมันฝรั่งบริเวณตรงนี้ดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวกันนะหาที่ปลูกแบบ ตรงนี้ดีกว่าเต็มๆเลย นี่ นี่ครับผมปลูกตรงนี้เลยปึ๊บนี่มีพื้นที่อะไรปลูกให้หมด นี่อย่าให้มันอย่าให้มันว่างครับผม ตรงนี้ปลูกมันฝรั่ง ปั๊บนั่นแหละฮะอันนี้เป็นถนน นี่ปลูกให้หมดอันนี้เป็นมันฝรั่งนะฮะ นั่นแหละครับโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นถนนนะ ไอ้ตรงนี้ก็ปลูกด้วยปึ๊บอ่าแล้วก็ทำเป็นถนน ตัดมาตรงนี้ดีกว่า ปั๊บ นี่อ่าตรงนี้เป็นโรงย่างมันฝรั่งนะฮะ อ่าเริ่มปลูกมันฝรั่งแล้วเห็นไหมโอ้โหปลูกทั้งแครอทปลูกทั้งมันฝรั่งสุดยอดไปเลยอ่าพวกสร้างบ้านเสร็จยังเนี่ยเฮ้ยสร้างช้าเหลือเกิน เร็ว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 ช่วยกันสร้างบ้านหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าไม้มันหมดนี่หว่า ไม้หมดเหรอ มันหมดได้ยังไงอะครับผม นี่ไงคำสั่งตัดไม้ก็ยังมีอยู่นะ เฮ้ยตัดไปก่อนตัดไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งหมดมันยังไม่หมดง่ายๆหรอก โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้นะฮะหรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อยังไงยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย